มา โอ้โห ตัวนี้อัลฟาแบบบอสเลย อัลฟาบอสนะ ตัวนี้ อ้าว ตัวอะไรกูตายวะเนี่ย โอ้ ตัวฟาร์มแซฟนะ ตัวฟาร์มแซฟผมมาอยู่อะไรตรงนี้วะ ปล่อยมัน ปล่อยมัน เรียบร้อยนะ ตัวเวลน้อย <laughs> ตัวเวลน้อยกูตาย ไหวเปล่าวะ น่าจะไหวนะเพื่อนนะ ตัวผมเลือดเยอะอยู่ เรียบร้อย ก็เรียบร้อยสิ ก็สู้ได้นะเพื่อนนะ หาเวลร้อยมาสามตัว มันสามารถผสมกันได้นะ ไม่จำเป็นต้องกลุ่มเดียวกันนะเพื่อน ก็ประมาณนี้
オッケー。
โอ้ หวานเจี๊ยบ เวลขึ้นเพียบ โอเคเพื่อนก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้นะ ก็กดกระดิ่งไว้ด้วยเพื่อน ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมเพื่อน ก็มีคลิปดีๆแบบนี้ออกมาเรื่อยๆ